สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังติดตั้งจอนะครับ เอาจอมาเปลี่ยนใหม่ครับเมื่อคืนนี้จอช็อต เมื่อคืนนี้จอช็อตนะครับ จากงานที่แล้วครับ โดนน้ำ โดนน้ำนะครับเกิดช็อต ครับพาไป นี่ตอนนี้ก็ฝนลิ้นลิ้นครับ หยุดแล้วครับ ฝนลิ้นเมื่อกี้นี่ หยุดแล้ว นะครับ เสาแล้ว ทีมงานเอากันเหตุงานต่อเลยครับ ลิ้นแป๊บเดียว เรากำลังทำงานนะครับ ติด เหตุการณ์ตั้งฟอหน้าครับ ตั้งฟอหน้านะครับนี่นะครับทีมงานพีดีกับรอติดไฟครับ รอติดไฟนะครับบรรยากาศครับ ประมาณนี้นะครับ กว้างครับมื่อนี้ มื่อนี้เขาทำการแสดงอยู่ที่ ปากทางเข้า บ้านเก่าพานทองนะครับ ชลบุรีนะครับปากทางเข้าบ้านเก่าพานทองชลบุรีนะครับ เขามาให้กำลังใจกันได้นะครับ อัปเดตหน้าเวทีครับ ทัดจะเสร็จแล้วครับทัด ทัดเสร็จแล้วครับเมื่อกี้นี้พา พีเอดีนะครับไปซื้อแบตรถ เปลี่ยน สองคัน นี่ครับกำลัง ตั้งฟอหน้าครับ เอาจอมาเปลี่ยนนะครับกล้องเล็กสองกล้อง เปลี่ยนสองเล็ก ครับเปลี่ยนใหม่ เกิดอาการช็อตนะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่ครับทีมงานสตาร์ไลท์ครับ เปลี่ยนให้เลยนะครับ เปลี่ยนให้ มามาเปลี่ยนให้เลย กำลังติดตั้งครับทีมงานเอา ทีมงานสาวน้อยเพื่อนโชว์นะครับสี่คน เหลือครับเป็นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซอยการซอยงานกันไป สำหรับสาวน้อยนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับมีงานวันที่สิบเอ็ดนะครับอยู่ศรีสะเกษครับพี่น้อง นี่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับจะไปทัวร์ภาคอีสานนะครับ แต่ว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ยังอยู่ในกทมอยู่ นะครับ อยู่ให้ความม่วนความซื่นกับพี่น้องกทมนะครับ ส่วนสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ไป ความม่วนความซื่นอยู่ภาคอีสาน หมดแล้วครับเพิ่นเพิ่นว่าพูดหลายฮู้จักหลับจักนอนแหน่พะนะ ชาร์จแบตเต็มแล้วเด้ครับชาร์จแบตเต็มแล้วก็ เต็มที่ครับถ่ายเต็มที่ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ต้องอัปเดตตลอด ความคืบหน้าเวทีครับ เป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับ ครับนี่ตอนนี้ก็เริ่มลงตัวแล้วครับ เริ่มลงตัวแล้วนะครับทีมงานเขา จอครับฉากนะครับฉากนี้จะรับผิดชอบทัดนะครับทัดหลัง แป๊บเดียวนะครับไปพาพี่เอดีไปซื้อแบตเตอรี่แป๊บเดียว กลับมาเสร็จแล้ว ครับสีตรงบันไดแน่ รถลำโพงก็ยังบ่ทันได้เอามาจอดนะครับเพราะว่า อีกคันหนึ่งเปลี่ยน อ๋อเพิ่นเปลี่ยนแบตให้อยู่ นี่นะครับ เปลี่ยนแบต เปลี่ยนแบตนะครับเปลี่ยนแบตคันนี้ เปลี่ยนคันหนึ่งแล้วเหรอพี่
ถ่ายถ่ายรูปให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
รูปหนึ่ง
เอาเป็นลายนอนใช่ไหมครับ
แนวตั้งก็ได้ครับ ขอรูปหนึ่ง หรือเอาโทรศัพท์พี่ถ่ายก็ได้นะเอาโทรศัพท์พี่รีวิวอะได้ไหม ใน map อะ รีวิวใน Google Map ให้ผมหน่อย
ครับ ถ่ายยังพี่เอายัง
เอาเลยเอาเลยถ่ายเลยนะขอรูปหนึ่ง
นี่นะครับเปลี่ยนแบตนะครับ ก้อนใหม่นะครับ คันนี้นะครับรถลำโพง ส่วนอีกคันหนึ่งก็จะเป็นของ พี เอส ดี นะครับเปลี่ยนแล้ว เอาออกไปจอดแล้ว เป็นแบบครับซ่อมแซมครับอ่ะ พี ซี ครับถามแล้วแล้วว่ามันก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าแฮ่งโดนไปมันสิ เฮ็ดให้ไดสตาร์ทเสียหายนะครับ พี เอส ดี ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเลย ครับ บำรุงการใช้งาน ให้ใช้งานได้โดนครับ ก็ แบตร้านขายแบตเตอรี่อยู่แถวนี้แหละครับ อยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่แถวงาน ห่างประมาณหนึ่งกิโล พาเราไปซื้อนะครับ สองก้อน ก้อนนี้จะเป็นรถเสี่ยนนท์นะครับรถพี่นนท์ ก้อนหนึ่งจะเป็นรถ พี เอ ดี เลยครับรถ พี เอ ดี โดยตรง เพราะว่าตอนมาเมื่อกี้นี้มันดับไปได้ โอ้ได้หยังกินข้าวเนาะ กำลังพากันกินข้าว นี่ครับ รถไลฟ์สดนะครับ จูดี้ จูดี้ไลฟ์นะครับ ภาพคมชัด ระดับ เอ เค ไอ พี่มอดพาวาจานมอดนะครับ ภาพคมชัดระดับ เอ เค นะครับ <laughs> นี่ครับกำลังติดตั้งฟอหน้า รถลำโพงคันนี้ก็ฉีด ให้พี่ๆเรากินเขาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกก็สิลงเสาทัดก่อน ทัดหน้านะครับลงตั้งอยู่ประมาณนี้ ประมาณแถวๆนี้แหละครับ แล้วก็สิเอารถลำโพงเข้าไปจอดนะครับ จอนี่กำลังโอ้เร็วครับทำงานรวดเร็ว งานจวดคักครับ ทีมงานเขา คืนนี้ก็เลิกประมาณตีหนึ่งครับแต่ว่ามื้อนี้ครับ เขาแสดงจริงๆบ้านเก่าปากทางเข้าบ้านเก่าพานทองนะครับชลบุรี แสดงถึงตีสี่นะครับเลิกดึกตีสี่ครับ แสดงดึกครับเครื่องเสียงก็เปิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ใดอยากฟังครับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับฟังมาฟังได้เลยเสด็จแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องนะครับขอกลุ่มปิดครับบัตร หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งวันแล้วก็สามร้อยสามสิบสามบาทสามวัน แล้วก็หกร้อยหกสิบหกบาทหกวันนะครับ ฝากพี่น้องครับอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับทักไปได้เลยครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องติดตามช่องลุงปิยะครับ ลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องนะครับไปเพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ